สวัสดีค่ะ มาจากช่องไทบ้านเลี้ยงควายบิ๊กอุบลกับนิลมงคลค่ะพี่น้อง หลังจากที่น้องมีนาเป็นไข้ขาแข็งเนาะค่ะ หรือว่าไข้3วันเนาะค่ะเนาะ กะมื้อที่ 3เนาะค่ะ เพิ่นลุกขึ้นย่างเองเนาะค่ะ กะบ่ได้ซอยใส่สเตย์เอาลุกขึ้นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นกะพยายามลุกขึ้นเอาเองเพิ่นเนาะ เพราะว่าเพิ่นยังเป็นงัวหนุ่มอยู่พี่น้อง เพิ่นกะแข็งแรงค่ะ ไคแน่ล่ะค่ะ แต่ว่าแฮ่งซูบลงน้อยนึงค่ะ เพราะว่ากินได้บ่หลายค่ะ เพราะว่าหลังจากฉีดยาแล้วสองเข็มเนาะค่ะ มื้อเพิ่นเป็น มื้อที่ 2 มื้อที่ 3 ทางคอกกะฉีดยาแก้ปวดให้เพิ่นอีก จนครบ 3 มื้อเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นก็ได้ดีขึ้นเนาะค่ะ เพิ่นก็ย่างคล่องค่ะ ไคแน่ล่ะค่ะ พี่น้อง นี่แหละค่ะ ช่วงหน้าฝนพี่น้องก็ระวังแน่เด้อค่ะเด้อ เพราะว่าเขาจะเป็น งัวนี่จะเป็นไข้ขาแข็งอยากหลายแน่ค่ะพี่น้อง นี่ก็ดีขึ้นแล้วค่ะ ต้องระวังดีๆ อย่าให้ถืกฝนเด้อพี่น้องเด้อ กาว่าฝนมาก็เอาเข้าคอกค่ะ ระวังดีๆ มากับแมลงค่ะ มากับเดือกตัวใหญ่ๆค่ะ แมลงวันจังซี้นะคะพี่น้อง นำโรคเข้ามาแล้วมากัดตัวงัวเฮาเนาะค่ะเนาะ เลยได้เกิดอาการที่เป็นไข้ขึ้นมาเนาะค่ะพี่น้อง อาการเริ่มแรกเพิ่นก็จะเป็นซึมค่ะ น้ำลายยืด น้ำมูกยืดค่ะ อาการเริ่มแรกเนาะค่ะ ที่ซึม ยืนซึมค่ะ บ่กินหญ้า บ่เคี้ยวเอื้องค่ะพี่น้อง น้ำลายยืด น้ำมูกยืดเนาะค่ะพี่น้อง นี่ละอาการเกิดจากอาการเป็นไข้เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากติดตามนำค่ะพี่น้อง ก็น้องมีนาก็ดีขึ้นแล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะ